กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับเกม สาวถ้ำนะครับผมวันนี้ทุนน้อยๆพอนะครับห้าร้อยกับ bet ทีละยี่สิบนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม เอา ครั้งแรกก็มา scatter เลยนะครับคุณผู้ชม แม่แค่เปิดคลิปก็มา scatter กันแล้ว โอ้โห วันนี้ดวงมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ โอ้โห นานๆจะเจอแบบนี้ทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ไปต่ออ้าววายมาอีก คูณสี่แล้ว ไหลไหม ไหลหน่อย ไหลหน่อย อ่า เลขสิบมา ไหลหน่อยเพื่อน ไหลหน่อย สามครั้งสุดท้าย ฮึบ แม่ เหมือนจะไม่ค่อยเข้านะคุณผู้ชม แต่ก็ยังดีนะครับ ตาแรกเปิดมาก็ได้มาสองร้อยกว่าเลยนะ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ อย่าลืมสูตรเทอร์โบกันด้วยนะครับ ไป กดรัวๆ ไหลอีกมาหน้าเขียวหน้าม่วง เอาเลขสิบก็มาอีกปะ ไหลต่อตัวคิวแล้วเอามีวายมาต่อด้วย เอามีเจมา ไหลอีก เอาหน้าเขียวไหลไม่หยุดแล้วคราวนี้ เอาไหลอีก ไหลต่อไม่หยุดแล้ว โอ้โห เยอะกว่า free game รอบเมื่อกี้อีกนะครับคุณผู้ชม แม่ สุดยอดเลย ไป เฮ้บ อ่า โอเค ไม่แย่เลยนะ เอาหน้าเขียวมา จังหวะนี้ ไหลคิวต่อ โอ้ยวายใหญ่นะคุณผู้ชม เอาหน้าเขียวมา คูณสี่ด้วย วายตัวเคม โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห อยู่ๆก็แตกเจ็ดร้อยห้าสิบกันเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห หน้าเคมานะครับ แม่ จังหวะนี้สวยจริงๆ เราเพิ่มความตื่นเต้นกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม ไป เพิ่มที่เบ็ดห้าสิบกันเลย บ้ายดวงมันมา มันต้องเพิ่มนะคุณผู้ชม หน้าเคมาอีกแล้ว วายมาอีก เอา ไหลต่อไหมเล่า เอาตัวเจมาอีก เอาวายมาอีก เอา เอาหน้าสิบมาอีก เอาไหลรัวๆแล้ว อ่า โอ้โห เพิ่มเบ็ดมานี่ มา เอ้า scatter เอา ได้ลุ้นไหมเนี่ย scatter มาอีกแล้ว ลุ้นหน่อย เปิดหัวมา เปิด อ่า แม่ free game เข้าอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆเลยจังหวะนี้ ไหลอีก เอาหน้าวายมาคุณผู้ชม หน้าวายมาเต็มเต็มโอ้โห วายมาอีก สามพัน คุณผู้ชม มาอีกแล้ว โอ้โห ไหลรัวมากมากเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ไหลรัวๆเลยคุณผู้ชม super mega กันเลยนะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคุณผู้ชม วันนี้สาวถ้ำของเราจัดหนักจัดเต็มให้อีกแล้วนะ อ่า แปดร้อย ไหลหน่อย เอา คูณยี่สิบแล้วคุณผู้ชม อ่า คูณยี่สิบกันเลยนะ คราวนี้ โอ้โห ไหลอีก สุดยอด ยิ่งไหลเยอะก็ยิ่งคูณเยอะนะครับ สาวถ้ำคุณผู้ชม อ่า เอา ไหลเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม สุดยอด โอ้โห ไปต่อ สองครั้งสุดท้าย อีกครั้งหนึ่ง มาหน่อย โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชม แม่ คุณผู้ชมเอาเรื่องเลยนะ โอ้โห เพียงแค่ ห้า นาทีจาก ห้าร้อย สู่ หนึ่งหมื่น กันเลยนะ คุณผู้ชม แม่ วันนี้แอดก็ต้องขอตัวแม่ขอเอาเงินเก็บกระเป๋าก่อนแล้วละกันนะ คุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะ คุณผู้ชมนะ มาอยู่กลุ่มเดียวกับแอดกันเลยนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม